สวัสดีครับดีเจมาครับวันนี้ก็มาตั้ง พารามิเตอร์นะครับตัวตัดชาร์จแบตเตอรี่นะครับบ้านสวน เอามาแทนตัวเดิมนะครับ ตัวใหม่นะซื้อมาสั่งมามัน ใช้ไม่ได้เนาะ เป็นตัวเก่าเนาะ มันเก็บไว้บางทีมันมันโดนน้ำหรืออะไรนะฮะ ก็เลยเอาเป็นแบบนี้มา ใช้กับแบตตะกั่ว กดนะครับอ่า ร้อยยี่สิบ แอมป์ เนาะสองลูกต่อ อนุกรมกันนะครับ จะได้ประมาณสอง สองร้อยกว่าแอมป์เนาะ ในระบบสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้มาสี่สิบ แผงโมโนสี่สิบโวลต์ได้ตัวนี้สี่สิบนะครับ โซลาร์ แป๊บนึง อ่ะตัวนี้โวลต์ลอยสี่สิบโวลต์ สี่สิบอ่ะเห็นแล้ว สี่สิบโวลต์ จะมาต่อไปสองระบบนะครับ ตัวนี้สี่สิบโวลต์มานี่เผื่อแบตอ่อนหรือว่าตัวชาร์จมีปัญหาก็ manual นะครับตัวนี้ ตัวอ่า อ่าสะพานนะครับสามขานะครับ อ่านี่บวกนี่ลบอันนี้เหมือนกันนี่บวกลบนะครับ ตัวนี้เมนจากโซล่าเข้าขากลางนะครับ ตัวนี้เข้า A นะครับลบเข้า A บวกเข้า B บวกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ออกนี่ ตัวนี้ขึ้นเข้าตัวชาร์จ เข้าตัว B แบตตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีเขียนอยู่ชาร์จ ซี เอช บวก ซี เอช ลบแล้วก็ B B ลบ B บวกนะครับด้านในเนาะ คร่าวๆแล้วกัน ตัวนี้เอาไว้เป็นนวลเวลาแบตอ่อนนะครับคือจากแผงเข้าตรงเลย ตัวนี้อาศัยโหลดจากแบตนะครับจะลงที่สิบสองโวลต์นะครับ โวลต์ลอยจะสูงนะครับตัดด้วยรีเลย์นะครับ การเซตค่าก็คืออย่างนี้ กดเซต นะครับค้างแล้วก็ตั้ง up up down ตัวนี้ up ตัวนี้จะมาเป็นแบตตะกั่วน้ำเนาะก็ตั้งเป็น สิบสามจุดห้า นะครับ up นะ แล้วก็ down เป็นสิบสามโวลต์เนาะหรือจะสิบสองก็ได้นะครับ จะลองตั้งเป็นสิบสองแล้วกัน down เนาะ จะให้ตัดเร็วนะครับนะ คือ สิบสอง ก็อันนี้แอมก็ตั้งตามใจชอบนะครับ ลองตั้งแค่หนึ่งก็ได้มั้ง ไม่ใช่เป็นเวลาแอมมั้งหรือเวลา อันนี้ใช่ไหมจะตั้งหนึ่งหนึ่งแล้วกัน ศูนย์หนึ่ง กดแชร์นะครับ ตั้งให้ต่ำไว้แล้วนะ หนึ่งจุดห้าศูนย์แล้วกัน กดเซตอ่ะอันนี้ก็คือออฟนะครับคือตัด ตัวนี้คือตัดแบต แบตเต็มนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดหก นะครับ ใช่ไหมจะตั้งใหม่นะครับ อัพคงที่นะ ก็คือ สิบสามจุดห้าศูนย์ ตัวดาว ดาวตัวนี้จะจะเพิ่มนะเป็น สิบสาม สิบสาม โวลต์นะครับจะตั้งไว้ที่ สิบสาม โวลต์ ก็คือให้ตัดที่ สิบสาม นั่นเองนะฮะ ถนอมแบตหน่อย หรือจะ สิบสามจุดห้าศูนย์ ก็ได้นะชาร์จเต็ม นี่นะ แบตเตอรี่น้ำหรือจะ สิบสามจุดห้า ก็ได้แต่มันจะมากไปใช่ไหมเราเอาแค่นี้ละ สิบสาม โวลต์ก็พอแล้วนะ อ่ะมาตรฐานอ่ะ มาตรฐาน สิบสามจุดห้า นะ แบตเตอรี่น้ำ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะ นี่ต้องไปเพิ่มอ่าตัว อ่า ตัวอัพนะครับ เป็นลดอีกอ่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็น สิบสี่ สิบสี่แล้วกันต่างกันหน่อยนะฮะ ก็คือมา สิบสี่ ถึงต่อนะครับ โวลต์น้อยไม่ต่อ กดแช่นะครับโอเค นี่จะ on อ่ะเดี๋ยวจับกระแสชาร์จนะครับ สายชาร์จตัวนี้นะครับ ตั้งยี่สิบแอมป์แล้วกันอันนี้บวกนะครับ ชาร์จที่ สี่จุดห้าห้าห้า แอมป์นะครับ ฝั่งลบนี่ สามจุดหกหนึ่ง นะครับ เอาแอมป์มากเป็นหลักแล้วกัน ตามแดดนะครับ เดี๋ยววัดโวลต์ลอยให้ดูนะครับ โวลต์ที่มีโหลดแล้วนะ มาจากแผง ตัวนี้ตั้งได้หลายโวลต์นะครับ ตัดก็คือให้จากแบตเลยแล้วกัน ระบบก็เรียบง่ายนะครับแบตนี่ ตัวนี้จากแบตนะครับสายใหญ่นะสายสิบเนาะ เข้าสะพานไฟเข้าไอ้ตัวนี้เป็นโหลดนะครับเป็นโหลดสองโวลต์ หรือ สิบสามจุดห้าศูนย์นั่นแหละ ตัวนี้เข้าแบต ตัวนี้มันจะดึงลงมาที่ สิบสามจุดห้า นะ สิบสามจุด สิบสามจุดหก สองหก นะครับเดี๋ยวช่างมาลองปิดนะ ปิดนี่ จะวัดโวลต์ลอยนะมาเท่าไหร่ จะได้ยืนยัน โวลต์ลอยมา สามสิบเก้าจุดหก นะครับ ตีไปไม่เกินสี่สิบโวลต์นั่นแหละนะครับ เปิดทีครับ ก็รอเขาตัดนะครับ สี่จุดห้า อยู่ อ่ะรอตัดก่อน ตัด อ่า สิบสามจุดห้าศูนย์ ไหมนะครับ หรือจะเอาหลอดไฟยี่สิบสี่โวลต์มาต่อขนานก็ได้นะตอนนี้ ให้ลดโวลต์ ชาร์จลงก็ได้นะตอนนี้จากสี่สิบ แต่นี่อาศัยแบตแอมป์เยอะดึงนะครับ ว่าเผื่อวันที่ไม่มีแดด มันตัดช้าไปนะสุดท้ายจะมาตั้งค่าใหม่ เป็น ดาวนะครับ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับจะได้ตัดเร็ว เพื่อไม่ให้แอมมันมากเกินไป แต่ก็ ก็คือเทสให้ดูนะครับ ว่าตัดแล้วนะ ตัดก็จะขึ้นสีแดงนะครับตัด ตัดชาร์จเต็มนะครับ on ก็อยู่ที่สิบสี่ up down ไอ up อยู่ที่ ก็คือไฟต้องมาอ่าสิบสี่โวลต์ถึงจะต่อนะครับ อ่ะนี่คือตัด ถ้าจะ on มาอีกทีก็ตั้งเนี่ย กดเซตคำเดียวเนี่ยนะครับ บวกเข้าไป แล้วแต่เรานะถนอมแบตก็ เอามากไปไหนกันนะสิบสาม จุดห้าเข้าต้องสิบห้าแล้วมั้ง ลดอีก มันแล้วแต่เรานะ มาตรฐานแล้ว สามจุดห้า ต้องมีความแตกต่างหน่อย จุดห้าศูนย์แล้วก็อันนี้ตั้ง นี่ออนแล้วก็ ตัวโวลต์อัพให้เป็นสิบห้านะครับ ให้โวลต์มันต่างกันนะ ได้ตัด ตัดได้ดีนะฮะ ไม่ให้ตอกแตกตอกแตกตัดบ่อยตัดบ่อยอะไรเงี้ยฮะ กดแชร์โอเค อ่ะ เท่านี้ละ คร่าวๆให้ดูนะครับเป็นแนวทาง อ่ะนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับเอาแบบง่ายๆนะ บ้านๆ